สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับโอ้ยพ่อใหญ่สิช็อกเช้านี้เพิ่งตื่นขึ้นมาเพราะว่านอนดึกครับเรามีงานอื่นๆต้องทำด้วยนะนอกจากฟุตบอลแล้วก็เลยนอนดึกแล้วทีเนี้ยตื่นขึ้นมาตอนนี้มาเห็นข่าวช็อกเลยครับสำหรับสาวกลัทธิอิชิอิของเรายอมรับเลยนะฮะนี่คือหนึ่งในการตามติดปรมาจารย์ลัทธิอิชิอิมายาวนานมากๆแล้วก็ลุ้นมากๆว่าให้อิชิอิเนี่ยไปถึงฝั่งฝันด้วยการคว้าถ้วยสักถ้วยมาประดับบารมีถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกับการเข้ามา BG ปทุมเราก็ลุ้นเราก็เชียร์นะเห็นการจัดทัพวางทัพก็คือบางนัดสลับดาวรุ่งนะให้โอกาสนักเตะเยอะๆนะเจแปนเวเอาญี่ปุ่นมาผสมผสานลง4คนนักเตะไทยกระจายกันไปอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ได้ลุ้นดีมันก็ท้าทายดีแต่ว่าเราลืมคิดไปในแง่ของผู้บริหารของ BG ว่าจะมีความอดทนอดกลั้นได้แค่ไหนเพราะการลงทุนขนาดนี้ย่อมต้องการความสำเร็จใช่หรือไม่มันจะเกิดเหตุการณ์ช็อกในวันนี้เกิดขึ้นในการจัดการปลดอิชิอิพ้นจากตำแหน่งกุนซือ BG ประทุมนะครับแล้วก็เป็นการสิ้นสุดการทำงานในประเทศไทยแน่นอนนะคือช่วงนี้จะไปทีมไหนไม่ได้แล้วมันอยู่ในช่วงแบบคาบเกี่ยวนะฮะทีมบางทีมที่มีเรียกว่าความที่เป็นเคมีที่เข้ากันกับอิชิอิอย่างเช่นเมืองทองหรือชลบุรีก็ไม่ใช่ช่วงที่จะเปลี่ยนโค้ชอ้นก็กำลังทำชลบุรีดีเรื่อยๆและในขณะที่เมืองทองเนี่ยมาเปลี่ยนในสภาวะแบบนี้ซึ่งอิชิอิเนี่ยไม่ใช่โค้ชที่ต้องหวังผลระยะสั้นต้องหวังผลระยะยาวไม่เหมาะกับเมืองทองที่กำลังหนีตกชั้นอยู่ตอนนี้คือถ้าไปให้อาจารย์อีกแกลองทีมต่อที่เมืองทองอาจจะไม่รอดได้ฉะนั้นอาจารย์อีกก็น่าจะกลับไปที่ญี่ปุ่นนะตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้หลายสโมสรก็ต้องการตัวเขาแต่ตอนนี้ต้องดูว่ามีสโมสรไหนที่ต้องการโค้ชอยู่เพราะว่าอย่างคาชิมะแอนเลอร์เนี่ยก็ประสบความสำเร็จกับโค้ชคนปัจจุบันด้วยเป็นการประกาศแบบฟ้าผ่าเพราะว่าเพิ่งมีสัญญาบ้านฟรีไม่ใช่หรือให้อยู่บ้านฟรีอยู่ใกล้ๆสนาม1ปีด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ไปก่อนเลยนะครับเขาใช้เวลา99 วันครบ100 วันในกับอะไรเนาะ <laughs> ก็มีโอกาสในการทำทีม 20 นัดนะครับโดยแบ่งเป็นชนะ 10 นัดเสมอ 5 นัดแล้วก็แพ้ 5 นัด win rate ก็จะ 50% จริงๆ win rate 50 เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้น่าเกลียดนะแล้วการแพ้ส่วนใหญ่แล้วแบ่งไปเป็นการแพ้ในถ้วยต่างๆซะมากกว่าในลีกถือว่าไม่ได้ขี้เหร่แพ้น้อยถ้าจำไม่ผิดนี่แพ้นัดเจอ BU ที่แบบโดนใบแดงเหลือ 9 คนก็เป็นการร่วงAFC Champions League 2 ช้าง FA ครับแล้วก็สโมสรชิงแชมป์อาเซียนล่าสุดในไพ่ใบสุดท้ายที่อิชิทำหล่นไปก็คือการชิงแชมป์อาเซียนถ้วยอื่นๆก็เห็นว่าอิชิเน้นการ rotation การแบบให้โอกาสดาวรุ่งอะไรบ้างอย่าง AFC Champions League 2 นี่ก็ปล่อยไปแต่ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยเหมือนจะเน้นแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวผู้เล่นอยู่เช่นกันซึ่งแตกต่างจากในลีกนะครับจะมีการสลับแบบนี้ในหลายๆเกมอย่างล่าสุดที่เจอสลังงอเนี่ยก็มีการใช้ญี่ปุ่นหนึ่งเดียวก็คือทากากิโอเซโดยครบชุดเขาเนี่ยเขาจะมี ริคุแล้วก็ทากากิและจะมีตัวอย่างธนวัฒน์พวกเนี้ยนะครับพงษ์ลวิทย์แต่นี่ดูเหมือนว่ามีการปรับเปลี่ยนนะอย่างดาวรุ่งบางคนได้กลับมาลงอย่างวริชชูทองซึ่งเป็นบ่อใหญ่สัญชัยนนทศิลาเนี่ยการกลับมาของพี่เจหลังนัดนั้นอ่ะเราเห็นชัดเลยว่าโคตรรั่วรั่วขีดสุดคืออย่างวาริชเนี่ยเติมขึ้นไปแล้วไม่เอาอะไรเลยเกมรับลงมาไม่ทันโดนเจาะกระจุยกระจายโดยเฉพาะคลีกอของสลังงอแล้วนัดล่าสุดเนี่ยแผลมันชัดชัดตรงที่ว่าไม่สามารถเร่งเอาประตูที่ต้องการได้ feel เหมือนกับทีมชาติไทยนะที่เจอกับสิงคโปร์พอฝืนฝืนฝืนแล้วมันไม่ได้เกมมันก็เลยวินาศไปเลยแถมโดนสวนแล้วเสียประตูเลยเนี่ยสิ่งนี้ทำให้เสียหายขบวนของ BG จึงไม่อยู่ในรูปรอยแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยหลักสำคัญที่ทำให้การตัดสินใจครั้งสุดท้ายมันออกมาเป็นแบบนี้ก็คือจังหวะสุดท้ายที่มันน่าหงุดหงิดจริงๆจริงๆมันน่าหงุดหงิดตั้งแต่ที่อิชิอิเนี่ยใส่ตัวรุกนะฮะหรือว่าผู้เล่นที่สูงใหญ่ที่พร้อมจะทะยานขึ้นโขกลงมาเห็นตรงกันว่าบอลทำอะไรไม่ได้ต้องโยนบอมเข้าไปเพื่อที่จะรอจังหวะคลุกคลิกหรือว่าการมีโดอิอยู่ก็สามารถที่จะตะบันยิงได้จังหวะคลุกคลิกหรือว่าจังหวะลูกหัวเอ่ยควรเป็นสิ่งที่จะทำแต่สิ่งนั้นมันไม่เกิดขึ้นมันเกิดการเคาะบอลนะฮะเคาะไปเคาะมาระหว่างกฤษดากาแมนสุดท้ายบอลย่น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 มาไม่มีโอกาสได้เปิดแล้วท้ายที่สุดกรรมการเป่าหมดเวลาตกรอบอันนี้ผมว่าคือจุดที่ปรี๊ดสุดๆของฝ่ายบริหารเคาะจนหมดเวลานะฮะเราดูเรายังปี๊ดเลยคือถ้าเรามาวิเคราะห์กันมาเปิดอกเปิดใจกันจริงๆถ้าเราไม่มองว่านี่คือปรมาจารย์อิชิถ้าเป็นโค้ชคนไทยแล้วก็ในวันนั้นจะต้องโดนตราหน้าและก็ถล่มแบบเละเทะเป็นควี่ไปแล้วแต่วันนั้นอ่ะคนก็ยังมุ่งไปที่ตัวของนักเตะอย่างเช่นนัดหน้าวิ่งเป็นม้านัดต่อไปก็เดินจงกรมพอโดนด่าอีกก็วิ่งเป็นม้าใหม่มันจะวนลูปแบบนั้นแต่ถ้าถามว่าโครงสร้างทีมต้องเปลี่ยนไหมแน่นอนว่าต้องเปลี่ยนโครงสร้างทีมของ BG ปทุมคือใครมาก็อยู่ได้ไม่นานแอนโทนีฮาสันโค้ชทีมชาติไทยปัจจุบันอยู่แค่12เกมในระยะเวลา2เดือนนะครับน้อยกว่าอิชิอิอันนี้ผลงานยิ่งประจักษ์ชัดว่าชนะ7เสมอ3และแพ้2ก็ไม่ได้ขี้เหร่เหมือนกันยังโค้ชนะที่เป็นโค้ชรักษาการวลาดิเมียร์วูโจวิชเขาก็คุมไป5ชนะ3เสมอ1แพ้1ยิงได้10ประตูเสีย5ประตูคือเหมือนกำลังมาดีแต่ว่าในตอนนั้นอ่ะ BG ก็ต้องการมาซาทาระอิชินะมันจึงเป็นเหตุว่าทำไมเขาถึงต้องไปก็ต้องมารอลุ้นว่าหรือภายใต้สภาวะแบบนี้เขาจะกลับมาคุมทัพ BG ปทุมตอนนี้เราก็เห็นชัดแล้วว่าจุดประสงค์ของ BG คืออะไรซึ่งไม่ใช่การที่จะสร้างทีมระยะยาวเรามองแต่ความท้าทายความสนุกในแต่ละเกมว่าจะจัดทัพยังไงแต่เราลืมมองในด้านของความต้องการตรงนี้ของคนจ้างจริงๆเพราะตกหมดทุกถ้วยเหลือเพียงแค่ถ้วยเมืองไทยครับเท่านั้นไงแล้วกระแสของแฟนบอลไทยเหรอตอนนี้เป็นยังไงเขาก็บอกว่ามาขนาดนี้แล้วผมว่าที่ไม่ไปไหนเปอร์เซ็นต์นักเตะไม่ได้เรื่องมากกว่าโค้ชที่ไม่ได้เรื่องนะส่วนตัวนี่ครับคนใหม่มาเดี๋ยวแพ้ก็ปลดอีกแพ้ปลดแพ้ปลดคอมเมนต์ต่อบอกว่าใช้ออปชั่นจ่ายแทนสมาคมจนครบแล้วมั้งขอให้เจอทีมเล็กๆที่ ไม่เรื่องมากเซนเซเหมาะกับทีมเล็กที่ผู้บริหารให้อิสระในการทำทีมเต็มที่ไปการไม้รับรองคนมาเพียบนี่ครับสัญญาบ้านฟรี1ปีไม่มีจริงปะโถเอ้ยก่อนเจอบุรีรัมย์เปลี่ยนโค้ชอีกแล้วบุรีรัมย์เป็นอะไรกับบอลเปลี่ยนโค้ช BG ในทุกทีเลยนะนี่ครับแกตอนนี้คือทำทีมแบบทนรอได้แบบสมุทรปราการปั้นเรื่อยๆค่อยๆสร้างทำทีมลุ้นนั่นนี่ยากสโมสรหัวแถวบ้านเราเป็นแบบนี้ทุกปีก็ประมาณนั้นผมมีความคิดเหมือนกันเลยนะผมคิดว่าปรมาจารย์อิชิอิเนี่ยจะเหมาะกับทีมเล็กๆมากกว่าในการสร้างทีมที่จะปั้นเอาดาวรุ่งขึ้นมานะคือไม่เหมาะกับทีมใหญ่ที่หวังถึงความสำเร็จอย่าง BG เขาก็เป็นทีมใหญ่ลงทุนไปก็เยอะคือตอนเซ็นสัญญาแรกๆต้องพูดกันให้ชัดว่าความต้องการเป็นยังไงตอนนี้เราเห็นชัดถึงความต้องการของฝ่ายบริหารก็ต้องดูว่าแกจะอยู่ไทยต่อไปไหมทีมเล็กจะมีทีมไหนสนใจหรือเปล่าแต่สำหรับคนที่จะมาคุม BG คิดหนักแน่นอนเพราะว่าทั้งไอ้เรื่องของโครงสร้างที่อิชิอิสร้างไว้เอ่ยนะครับมันจะไม่ตรงตามรูปแบบของโค้ชใหม่แน่นอนอย่างตัวญี่ปุ่นนะที่ดึงมาก็เพราะบารมีอิชิอินี่มีหลายคนครับตัวของเจลีกใหม่ที่เตะมุมเตะฟรีคิกดีๆรวมถึงพวกเก่าที่อยู่ญี่ปุ่นนี่4คนต่างชาติก็ไม่ได้เยอะอะไรนะก็มีอิกซานที่โดดเด่นขึ้นมาคือโครงสร้างทุกอย่างวางไว้เพื่อแผนของอิชิอิแล้วเปลี่ยนกลางคันแบบนี้ทั้งที่แบบเพิ่งเสริมมาไม่รู้ว่ามันจะดีหรือแย่ลงนะครับตรงนี้แล้วก็ต้องแก้ให้เร็วคือปัญหาด้านเกมรุกที่ส่วนใหญ่นะแผนใหม่ของอิชิอินี่ก็คือการโจมตีลูกโด่งลูกนิ่งเพราะเราหลังๆนี้เราไม่ได้เห็นการทำประตูจาก open play มันจะมาจาก set piece อย่างล่าสุดเนี่ยจะว่า open play ก็ไม่ใช่วาลินเนี่ยเปิดไปให้เขาเตะเข้าประตูตัวเองเห็นไหมการเข้าทำยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่แต่ถ้าให้ผมเชียร์นะถ้าโค้ชใหม่ BG ก็เอาโค้ชที่เป็นรักษาการอย่างวลาดิเมียร์วูโจวิชนั่นแหละเข้ามาและอีกคนก็คือที่เห็นไปสนาม BG บ่อยๆก็คือมาริโอดรอฟกี้นะฮะยังต้องการฟอร์มแบบนั้นยังต้องการ passion แบบนั้นต้องเอา passion เข้าสู้นะแล้วฤดูกาลหน้าก็ค่อยมาปรับโครงสร้างทีมใหม่นักเตะหน้าใหม่ทั้งหมดและตอนนี้นักเตะเองผมก็ว่าใจเสียด้วยเพราะว่าแป๊บเดียวเปลี่ยนอีกแล้วคนเราอ่ะใจมันต้องมีมันต้องแบบว่าเฮ้ยเป็นเพราะเราอีกแล้วต้องเปลี่ยนโค้ชอีกแล้วสโมสรก็ต้องเหนื่อยกับเราคือจิตใจมันมีการคุ้นคิดแล้วอนละเวงแล้วไม่พัฒนาต่อไปคุณก็อยู่ยากเช่นกันส่วนจานอีถ้ายอมลดเงินเดือนก็น่าจะยังได้อยู่ไทยกับทีมเล็กๆเพราะว่าเงินเดือนจานอีนี่หลักล้านล้านถึง2ล้านนี่ยากก็เข้าใจ BG อยู่ว่าต้องการความสำเร็จแหละนะจ้างแพงขนาดนี้อ้าวท่านเราว่ายังไงไม่ว่าจะเป็นลัทธิอิชิอิหรือไม่ลัทธิอิชิอิก็คอมเมนต์พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าไปแล้วจะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะจ๊ะผมสิบ่ลืมบุญคุณหลายกดแน่แน่อาจารย์